สวัสดีค่ะพบกับเราช่อง Annieee Studio กันอีกเช่นเคย วันนี้เรามาสปอยซีรี่ย์เกาหลีเรื่อง Tale of the Nine Tailed ใน อี พี ที่ สาม กันแล้วนะคะ แต่ก่อนจะไปดูสปอยนั้น ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยค่ะ จาก part ที่แล้วนางเอกได้บีบคอพระเอกและเรื่องราวย้อนกลับไป สิบสอง ชั่วโมงก่อน ชายแก่เกิดอาการกระหายน้ำอย่างรุนแรง เขาพยายามหาน้ำกินแต่น้ำก็ไม่ไหลเลย จนเหลือไปเห็นโถชักโครก เขาได้จุ่มหัวลงไปกินน้ำในนั้น แต่ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น เขาไม่สามารถเงยหน้าขึ้นมาได้ แล้วก็ตายในที่สุดภาพตัดไปที่ตุ๊กตาฟาง มีรูปของเขาติดอยู่ และเขียนว่าความตาย ตุ๊กตาตัวนั้นได้ลอยมาจากทะเล แล้วอีรังก็เก็บขึ้นมา จากนั้นนางเอกได้มาดูศพของชายแก่ ซึ่งลุงกัปตันเรือก็พูดขึ้นมาว่า ไม่น่ามาตายแบบนี้เลย อุตส่าห์รอดมาได้แล้วแท้ๆ เขาเองก็อยู่บนเรืออึนฮา เรือหาปลาที่พลิกคว่ำตอนนั้น เขาลงเรือไปพร้อมกับพ่อของยองฮี ซึ่งวันนั้นก็ไปกันสี่คน จากนั้นพระเอกก็เข้ามา ได้กลิ่นเหม็นเน่า เมื่อดูในมือที่กำแน่นนั้น ก็พบกับเส้นผมของใครบางคน พระเอกได้กลิ่นผ้าห่มจางๆจากบ้านของยองฮี ตัดภาพไปที่ยองฮีเธอกำลังทำพิธีอะไรบางอย่างด้วยตุ๊กตาฟาง เธอใช้เข็มจิ้มที่นิ้วให้เลือดหยดลงที่รูปของสามคนนั้น จากนั้นนางเอกได้ดูข่าวเรือล่มก็พบว่ามีคนลงเรือไปทั้งหมดสี่คน ได้กลับมาแค่สามคน ส่วนอีกคนนั้นกลับมาแค่ส่วนหัว นางเอกคิดว่าอาจจะต้องมีคนตายอีกแน่ๆ เธอเลยรีบชวนพระเอกไปช่วยคนที่เหลือ ตัดภาพไปที่จินชิกผู้รอดชีวิตคนที่สอง เขาหลบอยู่ในเต็นท์ภายในบ้าน แต่ในระหว่างนั้นก็มีเสียงเรียกของพ่อยองฮี เมื่อจินชิกออกมาดูก็พบกับร่างที่ไร้หัว ทำให้เขานั้นแทบจะเสียสติ แล้วภาพก็ตัดไปที่ชายแก่ผู้รอดชีวิตคนที่สาม เขามีอาการหิวกระหาย นั่งกินของสดๆอยู่ภายในบ้าน นางเอกและพระเอกได้มาหาเขาพระเอกเค้นความจริงเรื่องบนเรือนั่น แต่เขาก็ไม่ยอมบอก นางเอกเลยพยายามพูดกดดัน ให้เขาเผยความจริงออกมา และจนในที่สุดเขาก็ยอมพูด ภาพย้อนกลับไปบนเรือชูชีพ ผ่านมาหลายวันแล้ว แต่ก็ยังไม่มีใครช่วยพวกเขาทั้งสี่คน ผู้รอดชีวิตทั้งสาม หิวจนขาดสติ พวกเขาได้ฆ่าพ่อของยองฮีและกินเป็นอาหารเพื่อประทังชีวิตตัดภาพมาปัจจุบัน ชายแก่เริ่มเสียสติ แล้วพูดกับนางเอกว่าขอกินเนื้อหน่อย พยายามจะเข้ามาหานางเอก แต่พระเอกก็ขวางไว้และผลักเขาออกไป ทันใดนั้นเขาก็มีอาการเหมือนจะสำลักอะไรออกมาแล้วก็ล้มลงไปกองกับพื้นนางเอกเข้าไปดูก็พบว่าในปากของเขานั้นมีเส้นผมอยู่เมื่อจับชีพจรดูก็พบว่าเขาตายแล้วภาพตัดไปที่อีรังเขาเข้ามาหายองฮีแล้วพูดว่าหยุดร้องได้แล้วความปรารถนาของเธอจะสำเร็จแล้วเหลือแค่คนเดียวเท่านั้นเธอจะตอบแทนฉันยังไงล่ะทางฝั่งทันอีพาเธอได้บ่นกับสามีว่าหมาตัวไหนมายุ่งกับรายชื่อของเธออีกแล้วมีคนตายทั้งๆที่ไม่ได้มีในรายชื่อเกิดเรื่องอาเพศอะไรขึ้นกันแน่นางเอกและพระเอกได้ไปที่บ้านของจินชิกเมื่อเห็นรูปภาพที่ติดอยู่นางเอกก็ขนลุกขึ้นมาทันทีพระเอกบอกว่ามันคือรูปเจ้ามังกรเขาเคยเห็นตัวจริงตอนที่ไปสัมมนาการเป็นผู้นำคนก็พูดเวอร์กันไปเขาไม่ได้หล่อขนาดนั้นและเมื่อสังเกตดูดีๆกลับพบว่ามังกรที่อยู่ในรูปนั้นไม่มีขาซึ่งมันก็หมายถึงงูหรืออีมูกีนั่นเองทางฝั่งอีรังได้ไปหาร่างทรงที่เคยทำพิธีให้กับยองฮีเธอบอกว่าอียงราชาแห่งความเลวทรามได้ถูกขังอยู่ในบ่อนี้เขาโดนพระเอกฆ่าตายพร้อมกับผู้หญิงคนนั้นร่างทรงพูดขึ้นมาว่าก่อนที่อียงจะเข้าไปในร่างนางนั่นเขาเคยฝากฝังร่างตัวเองไว้กับครอบครัวร่างทรงของเราจากนั้นอีรังก็ได้ให้ร่างทรงจัดเตรียมของเพื่อทำพิธีร่างทรงถามอีรังว่าเขาเป็นพี่น้องกับพระเอกไม่ใช่หรอซึ่งอีรังก็บอกว่าเป็นพี่น้องกันแค่ครึ่งเดียวร่างทรงถามอีกว่าทำไมถึงช่วยเหลือศัตรูของพี่ชายรู้ใช่ไหมว่าถ้าร่างนั้นตื่นขึ้นมาพระเอกไม่รอดแน่ๆแต่ได้ยินมาว่าพระเอกเป็นเจ้านายแห่งแพ็กดูตันแข็งแรงดุจหินผาไม่มีใครหน้าไหนกล้าเข้าไปบุกรุกที่นั่นเลยอีรังยิ้มแล้วบอกว่าพระเอกน่ะเป็นเจ้านายแห่งแพ็กดูตันแต่เขาไม่ได้สนใจใครสักเท่าไหร่หรอกขนาดแอปเปิลที่แบ่งกันกินเขายังให้อีรังเยอะกว่าแต่มือนุ่มๆที่ปอกแอปเปิลนั้นเขาได้ใช้คว้านท้องข้ายังไงล่ะและเผยให้เห็นบาดแผลที่หน้าท้องของอีรังทางฝั่งพระเอกได้โทรหาทันอีพาแล้วถามถึงเรื่องอีมูกีที่เขาเคยฆ่าตายกับมือพระเอกกลัวว่าถ้าอาอึมเกิดมาใหม่แล้วจริงๆกลัวเธอจะไปร่วมมือกับมันจากนั้นนางเอกได้กลับไปที่บ้านและได้เจอกับยองฮีแต่เมื่อเห็นหนังสือที่ยองฮีอ่านอยู่นางเอกก็รู้ทันทีว่าไม่ใช่เธอแน่ๆร่างนั้นได้เปลี่ยนกลับมาเป็นอีรังทันทีนางเอกบอกว่าอีรังเป็นคนฆ่าชาวประมงสินะหนังสือที่อ่านอยู่เป็นนิยายที่อ้างอิงจากเรื่องจริงเกี่ยวกับเรือล่าวาฬมันฆ่าแล้วก็ถูกฆ่าเหมือนพ่อของยองฮีอีรังใช้เรื่องนี้เพื่อเป็นจุดสนใจเพื่อเบี่ยงเบนบางสิ่งและคงจะมาที่เกาะนี้เพื่อเหตุผลอะไรบางอย่างสินะแต่อีรังก็ใช้จุดอ่อนเรื่องพ่อแม่ของนางเอกมาพูดว่าเขาช่วยตามหาพ่อแม่เธอได้ทำให้นางเอกเริ่มหลงเชื่อแต่เธอก็ปฏิเสธไป และก่อนที่จะกลับอีรังก็บอกนางเอกว่าอย่าเชื่อใจพระเอกมากเกินไปถ้าเขาได้สิ่งที่ต้องการเธออาจจะเจอกับความโหดร้ายตัดภาพไปที่พระเอกได้ไปที่ร้านของกัปตันเรือและเห็นกับรูปภาพแบบเดียวกันกับที่บ้านจินชิกพระเอกขู่ให้ลุงบอกความจริงซึ่งลุงก็ได้บอกว่าราชามังกรเขาทำให้พายุสงบและมอบปลาให้กับชาวประมงเราทำพิธีใหญ่ให้เขาด้วยมีผู้หญิงในหมู่บ้านคนหนึ่งซื้อมาจากแผ่นดินใหญ่แล้วแจกให้กับทุกคนในหมู่บ้านและจากนั้นพระเอกก็ได้ลบความจำของเขาเมื่อลุงลืมเหตุการณ์นั้นไปก็ได้บอกกับพระเอกว่ามีเด็กหนุ่มหน้าตาน่ารักไปหานางเอกที่บ้านของยองฮีด้วยพระเอกเลยรีบกลับมาหานางเอกและพบว่าอีรังได้กลับไปแล้วพระเอกถามนางเอกว่าทำไมถึงยังตามหาพ่อแม่อยู่นางเอกก็บอกว่าเธอแค่คิดถึงพระเอกเลยบอกว่าเขาก็เหมือนกันรอรักแรกที่เป็นมนุษย์และตายไปแล้วเธอสัญญาว่าจะกลับมาเกิดใหม่ภาพตัดไปที่ยูริได้มากินข้าวที่ร้านอาหารเจ้าสาวหอยทากโดยมีหมอคอยจับตาดูเธออยู่เพราะรู้ว่าเธอเป็นจิ้งจอกและดูท่าทางเธอจะไม่ใช่พวกที่สร้างเนื้อสร้างตัวด้วยตัวเองดูเหมือนจะเป็นพวกที่ขโมยชีวิตคนอื่นซะมากกว่าจากนั้นยูริได้ไปเข้าห้องน้ำเมื่อออกมาเธอกำลังจะเข้าไปในห้องห้องหนึ่งแต่หมอที่แอบส่องอยู่ก็ทักขึ้นมาว่าห้องนั้นสำหรับพนักงานเท่านั้นยูริเลยแก้ตัวไปว่าเธอคงจำผิดทั้งคู่ต่างรู้ว่าเป็นจิ้งจอกเหมือนกันหมอถามว่ายูริมาจากไหนซึ่งเธอก็บอกว่าเธอโดนพวกลักลอบสัตว์พาเข้ามาโดนขังอยู่ในตู้แน่นๆมันทรมานแค่ไหนหมอรู้หรือเปล่ายิ่งได้ยินที่หมอพูดว่าเธอเป็นพวกขโมยชีวิตคนอื่นรู้ไหมว่ามันน่าหงุดหงิดแค่ไหนทำให้หมอนั้นเริ่มรู้สึกผิดแล้วบอกว่าเขาแค่ต้องการยืนยันความจริงยูริเลยจะบอกโดยเรียกหมอเข้าไปใกล้ๆแล้วเธอก็จุ๊บไปที่แก้มของเขาเธอใช้ปืนจ่อเขาแล้วพูดว่าเธอทำตัวหวานได้นะแต่ก็เอาถึงตายด้วยแล้วเธอก็ดึงสร้อยคอของหมอไปหมอนี่ถึงกับยืนอึ้งไม่รู้ว่าเขินหรือกลัวจากนั้นหมอได้โทรหาพระเอกและเล่าให้ฟังสร้อยนั้นทำให้เขาคุยกับสัตว์รู้เรื่องเขาต้องไปเอาคืนมาแต่ก็กลัวเพราะเธอพกปืนด้วยหมอกลัวปืนเพราะฝังใจเคยโดนนายพรานยิงหางและบอกให้พระเอกรีบกลับมาช่วยพระเอกเลยบอกไปว่าเลิกงอแงซะแล้วไปเอากลับมาเองในตอนนั้นพระเอกได้สังเกตเห็นกิ่งไม้ที่หักอยู่และคิดว่ามันคงจะเจ็บน่าดูเขาได้ใช้พลังทำให้กิ่งไม้นั้นกลับคืนสภาพเดิมแล้วบอกว่าให้มีชีวิตที่ดี และเมื่อลมพัดพระเอกก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างที่กำลังจะเข้ามาซึ่งในตอนนั้นหนังก็เล่ามาจนถึงปัจจุบันนางเอกได้โทรหาแจฮวานให้สืบเรื่องเกาะนี้ได้ความว่าเหตุเกิดคล้ายๆกันรูปแบบเหมือนคดีต่อเนื่องเป็นหญิงสาวทั้งหมดสี่คนเกิดขึ้นกันคนละปีซึ่งเป็นเวลาที่ห่างกันมากๆและเมื่อนางเอกลองหาข้อมูลดูวันที่เกิดเหตุของแต่ละคนเกิดขึ้นในวันที่สิบห้ากรกฎาคมตามปฏิทินจันทรคติซึ่งมันก็ตรงกับวันนี้ด้วยจากนั้นนางเอกได้เจอกับจินชิกเธอตามไปจนโดนทำร้ายแล้วพระเอกก็เข้ามาช่วยจนถึงเหตุการณ์ที่นางเอกบีบคอพระเอกในปัจจุบันนางเอกถามพระเอกว่าฆ่าเธอทำไมเผยให้เห็นภาพในอดีตที่พระเอกกำลังต่อสู้กับอาอึมและดูเหมือนอาอึมจะโดนแทงด้วยนางเอกบอกว่าโศกนาฏกรรมความรักของเรามันควรจะจบไปตั้งนานแล้วถ้าพระเอกไม่ตามมาที่แม่น้ำซัมโดซึ่งพระเอกก็ยิ้มแล้วพูดว่าผู้หญิงคนนั้นเกิดมาพร้อมกับใบหน้าที่มีแต่เขาที่จำได้ซึ่งไม่มีในตัวเธอนางเอกยิ้มแล้วบอกว่าพระเอกช่างไม่รู้อะไรเอาซะเลยจากนั้นนางเอกเริ่มได้สติกลับคืนมาเธอรู้สึกร้อนที่แผลแต่กลับพบว่าแผลของเธอนั้นได้หายไปแล้วพระเอกเค้นถามนางเอกว่าเธอเป็นใครกันแน่ซึ่งเธอก็บอกว่า จี อาร์ ไงทำให้รู้ว่านางเอกจำอะไรไม่ได้เลยทันใดนั้นพระเอกได้ปาหินใส่อีรังอย่างแรงแล้วรีบบอกให้นางเอกหนีไปพระเอกพยายามยื้ออีรังไว้จนนางเอกวิ่งหนีเข้ามาในป่าได้พบกับบ้านหลังหนึ่งแล้วก็เจอกับร่างทรงนางเอกถามเธอว่าอยู่ที่นี่มานานหรือยังซึ่งเธอก็บอกว่านานแล้วนานกว่าที่นางเอกจะคิดออกเลยล่ะนางเอกเลยเอารูปพ่อแม่ของเธอให้ดูซึ่งร่างทรงก็จำได้ว่าแม่ของเธอนั้นท้องอยู่ด้วยทั้งคู่ได้คุยกันเธอบอกให้นางเอกดื่มชาซึ่งนางเอกก็ได้ดื่มลงไปร่างทรงบอกว่าแม่ของนางเอกมาขอพรจากราชามังกรให้คลอดง่ายๆเพราะลูกในท้องนั้นไม่ค่อยแข็งแรงท่านศักดิ์สิทธิ์มากแม้แต่ไต้ฝุ่นเข้าเกาะนี้ยังไม่เป็นอะไรเลยซึ่งเมื่อก่อนก็เคยจัดพิธีใหญ่ให้ท่านด้วยนางเอกถามว่าจัดเมื่อไหร่ร่างทรงก็บอกด้วยสีหน้าแปลกๆว่าช่วงสารทจีนทำให้นางเอกคิดถึงเหตุการณ์คดีที่เกิดขึ้นบนเกาะในวันที่สิบห้ากรกฎาคมนับตามปฏิทินจันทรคตินางเอกถามว่างั้นเธอก็เป็นคนทำพิธีนี้ด้วยสิแล้วก็รู้ทันทีว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครบ้านหลังเดียวบนเกาะนี้ที่มีธงห้าสีเพราะเจ้าของบ้านนั้นเป็นหมอผีและนางเอกก็ยังบอกอีกว่าแม่ของเธอนั้นเป็นหมอถ้าลูกไม่แข็งแรงเธอคงจะพาไปหาหมอแทนที่จะไปถ้ำนางเอกเดินออกมาแต่ร่างทรงก็พูดขึ้นมาว่าเธอไปไหนไม่ได้หรอกนางเอกเลยแย้งกลับไปว่า ทำไมจะไม่ได้ เธอไม่ได้ดื่มชานั่นซะหน่อย เพราะเธอไม่กินอะไรจากคนแปลกหน้า เมื่อนางเอกเดินออกมา เธอก็รู้สึกแปลกๆกับร่างกาย แล้วก็ทรุดลงไปกองกับพื้น ทำให้ได้รู้ว่ามันไม่ใช่เพราะชา แต่เป็นเพราะธูปต่างหาก เผยให้เห็นภาพสะท้อนทางกระจก ว่าร่างทรงนั้นเป็นหญิงแก่อายุหลายปีแล้ว ภาพตัดไปที่พระเอกและอีรัง ทั้งคู่ได้ต่อสู้กัน แต่สุดท้ายก็ได้รู้ว่าทั้งหมดเป็นแผนของอีรังเพื่อรั้งพระเอกไว้ เขาบอกว่าเหตุผลที่นางเอกมาที่นี่ก็เพื่อมาเซ่นไหว้ไงล่ะ และถ้าพระเอกจะโทรหาเธอละก็คงโทรไม่ติดนะ เพราะโทรศัพท์เธออยู่ที่เขา พระเอกรีบออกตามหานางเอกทันที แต่กลับพบว่าเขาไม่ได้กลิ่นนางเอกเลยแม้แต่น้อย ภาพตัดไปที่ร่างทรงได้พูดถึงแม่นางเอกว่าแม่เธอก็เหมือนกับเธอนั่นแหละเต็มใจมาที่เกาะนี้เอง เธอฝันร้ายทุกคืนตั้งแต่ท้องลูก นางเอกหลอกแม่ตัวเองตั้งแต่อยู่ในท้องแล้ว ซึ่งในตอนนั้นนางเอกก็ได้แอบฟังอยู่ ทางฝั่งพระเอกเมื่อไม่ได้กลิ่นนางเอก เขาก็ทำอะไรไม่ได้เลย ได้แต่รอให้พระอาทิตย์ตก เพื่อจะทำอะไรบางอย่าง เมื่อถึงเวลาพระเอกได้พูดขึ้นมาว่าข้าคือวิญญาณแห่งขุนเขาแต่แรกเริ่ม เจ้าแห่งขุนเขาและลำธาร จงปัดเป่าความมืดมิด และนำทางข้าไปหานาง จากนั้นต้นไม้เริ่มสั่นไหว หิ่งห้อยบินออกมานับร้อยตัว มุ่งตรงเข้าหาพระเอก แล้วก็ได้นำทางพระเอกไป ร่างทรงได้เริ่มทำพิธีกับนางเอก จนได้รู้ว่าเธอคือคนที่ฆ่าผู้หญิงสี่คนนั้นด้วย ร่างทรงบอกนางเอกว่ามาเป็นเครื่องเซ่นเถอะ เธอเป็นคนที่พิเศษจริงๆ จากนั้นร่างทรงพยายามใช้มีดแทงนางเอก จังหวะที่ฉุดกระชากกันนั้น พระเอกก็มาถึงพอดี แล้วบอกให้ร่างทรงหยุดซะ ไม่งั้นเขาจะฆ่าเธอ พระเอกถามว่าใครทำให้เธออยู่มาได้นานขนาดนี้ เธอรับใช้ใครอยู่ ซึ่งเธอก็ไม่บอก แต่กลับพูดว่ายังไงพระเอกก็เข้ามาไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเธอนั้นโรยผงอีฟนิ่งพรีมโรสไว้ ซึ่งพระเอกก็ผ่านมาไม่ได้จริงๆ ร่างทรงได้หันไปจัดการกับนางเอก เธอได้ใช้มีดแทงเข้าไป แต่นางเอกก็ใช้มือขวางไว้จนโดนเสียบ จากนั้นร่างทรงก็ผลักนางเอกตกลงไปในบ่อแต่นางเอกก็เกาะไว้ได้ ในตอนนั้นพระเอกใช้พลังทำให้ฝนตก แล้วผงนั้นก็สลายหายไปหมด เมื่อพระเอกผ่านมาได้ เขาได้ใช้สายฟ้าฟาดเข้าที่ร่างทรง จนไม่เหลือแม้แต่ซาก แล้วก็รีบคว้ามือนางเอกไว้ ทางฝั่งทันอีพา เธอก็รับรู้ได้ว่าพระเอกนั้นฆ่ามนุษย์ ทำให้เธอนั้นโกรธสุดๆจากนั้นพระเอกได้ทำแผลให้นางเอก แล้วก็อุ้มนางเอกกลับบ้าน และเผยให้เห็นว่าเลือดของนางเอกได้ไหลลงไปในบ่อนั้น และเมื่อทั้งคู่กลับมาถึงบ้าน นางเอกได้ขอบคุณพระเอกที่ช่วยชีวิตเธอ ในตอนเก้าขวบ และตอนนี้ในวัยสามสิบ เธอไม่ได้มีพลังพิเศษอะไร แต่ถ้ามีโอกาสเธอจะปกป้องเขาเอง เป็นคำเดียวกันกับที่อาอึมเคยพูดกับพระเอก จากนั้นในกลางดึก พวกชาวบ้านได้มุ่งหน้ากันไปที่บ่อนั่น อย่างกับโดนสะกดจิต และอีรังได้ส่งอะไรบางอย่างที่คล้ายกับเด็กทารก ให้กับใครบางคนไป เมื่อถึงตอนเช้า พระเอกได้เจอกับยองฮีที่เดินขากระเพลก ซึ่งพระเอกก็รู้อยู่แล้วว่ายองฮีสาปแช่งสองคนนั้นเพื่อล้างแค้นให้กับพ่อของเธอ โดยแลกกับขาของเธอไป แล้วบอกยองฮีว่าอย่าทำแบบนี้อีก เวรกรรมมันจะตามทัน ในระหว่างนั้นนางเอกได้วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาแล้วบอกว่าไม่มีใครเหลือเลย พวกชาวบ้านอันตรธานหายไปกันหมด เมื่อทั้งคู่ออกมาดูก็พบกับความเงียบสงัด และ Tale of the Nine Tailed EP สาม ก็ได้จบลงเพียงแค่นี้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ